เย้ เอาวิ่ง
เชิญครับ อ่ะผมคู่หู กุโล
กูโลก้าวไก่
จัวสาม
Oboro ของใหม่
เก่าปะทะใหม่
เอ้ย
แต่กู secret
ทำไมทำไม ทำไม
ไปหา secret มาใส่
ไม่มีตังค์นะ
อ่ะ4ใบมือ
สี่ใบครับ
ครับเชิญเลยครับ
ผมเริ่มก่อน จั่วครับ อ่ะ กุชชี่เบล งูมาเลื้อยเข้ามาแล้วจั่วหนึ่ง
ไอเพลงที่ออกมาเต้นเนาะ
ใช่ใช่ หลังจากนั้นผมก็ จะผ่าน
ตีไม่ได้ตีไม่ได้หยุดเลยเข้าเทิร์นครับคอโด
เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรซิกเนตอะ
อืมซิกเนต ซัมมอนซิกเนตนะ
ลงมาซิกเนต
ใจสองครับ มังกรคู่หูกูโร่
ดูดิเขาเอาฟอยล์มาข่มอ่ะ
นี่เลย มิลาด จ่าย2ครับ
เขาเอาฟอยล์มาข่มเราอ่ะดูดิ
มืออย่างดีเซตได้ทุกอย่าง
ซีเคดอ่ะ เชี่ยมันเกินปุยมุย
เบอร์เซ็ต
<laughs> มันจะเกินปุยมุยกูมีใบเดียวเองนะ
Attack Step ตี เมื่อตีครับบวก2เขาเห็นเขาไหมตรงนี้เห็นเนาะ
อุ้ย
บวก2เขาจากนั้นจั่วหนึ่ง มิลาครับบอกว่า เมื่อเห็นเขาเพิ่มโดยความสามารถของ PN
อ่ะ
นะครับจั่วหนึ่ง
เห็นไหมนะอ่ะ
โอเคน่ารักซะด้วย
เผื่อไม่เห็นอ่ะ
ตีอยู่1เกม
ยิงเปล่า
ยิงเลย
เฮ้ยไม่มียิงอุ้ยดีใจไม่แปดไม่แปด
ไม่มียิงโว้ย1เกมครับผมเชิญเลย
เข้า
ผ่านแล้ว
เฮ้ยงูเราอยู่รอดว่ะดีใจ น้ำตาไหลเลย ขอดอรีเทส โอ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ย
อืม
คู่หูคุณอยู่ไหน
นี่ไงลงไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่กู
นี่ไงคู่หู กูโร่ไม่ใช่
นะ โห มันก็ดีที่มีใบเนี้ย
นี่
เน็กซัสห้ามสเปรย์
นี่
นี่ โห มันก็จะเกินปุยมุ้ยอะ เขาเซตอะไรไว้วะ ถ้ามันเป็นมังกรจั่วมันต้องเปิดแล้วใช่ไหม ใช่ไหมเมื่อเขาเพิ่มมันต้องเปิดไปแล้วไม่มันต้องเป็นเมื่อเสียไหลแน่ๆ
เฮ้ย
นี่คือการวิเคราะห์แบบ300 IQ
อืม ฉลาดมากงั้นไม่ต้องตี
อืม
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตีไม่มีเขาโว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอางี้ก่อน ลง
อือฮึ
จั่วได้เมื่อกี้เลยเลยนี่
อ่า
หมี
ติดเผา
จั่วครับ
เฮ้ย
ทีนี้ก็ main phase
เฮ้ย
เทคบ้านครับผม flash
เชิญครับ
sac หนึ่งตัว sac คนนี้เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบ
เชิญครับ เชิญครับ
sac คนนี้เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบ
รำใน turn นั่นเอง
คนนี้บอกว่าเมื่อถูกทำลายจะจั่วการ์ดหนึ่งใบ
เวลาไม่ถูกทำลายก็วางเป็นสปิริตนี้ก็ได้แล้วก็ทำเทคก่อนแล้วค่อยออก
โอโบโล อ่ะ แล้วก็โอโบโลบอกว่าเห็นเพื่อนถูกทำลาย โดยเห็นใครถูกทำลายโดยบัตรคิตันได้จั่วอีกหนึ่งเป็นจั่วสามใบ
คอมโบจั่ว 3 ใบ
จั่วสาม ใน turn เดียว
รำใน turn ทำอีกรอบครับ
อยากจะเปิดไอ้นี่เลยคาลิปโต
ไหน ทำ turn ละครั้งโว้ย
อ๋อ turn ละครั้งนั่นเอง
just one per turn you know ไม่ เดี๋ยวข้าม ถ้าเราไม่ลงอะไรก็ ไม่มีของ ไม่ถ้าเราไม่ลงอะไรเดี๋ยวเราก็ข้ามตรงนี้ได้ไงตัดออกได้
เอาเลยเชิญเลย
เมื่อกี้ผมไปจับการ์ดก่อน ลงมานั่งจับการ์ดก่อน
เอาเลยครับ
เล่นต่อยังไงดี เล่นงี้แล้วกันนะ อยาก
อืม turn ละครั้งถ้าไม่ turn ละครั้งแล้วก็
อ่ะหนึ่งเกมเบาๆ
ไม่แฟดครับ
เฮ้ย ไม่แฟดเหมือนกัน
รับไล
มันจะเปิดไหมนะ คุณจะปาอะไรหรือเปล่า
ผมจะปา
เฮ้ยปาจริงเหรอ
เบิร์สโฟ
ไม่คุณจะตียังไง เฮ้ยขอตีก่อนดิ
ไม่ให้เพิ่มเขา
เสียใจว่ะผ่านเลยก็ได้
นะครับเบิร์ดวอลใช้เสร็จไป
เสียใจว่ะผ่านครับ
เข้าเทิร์นคอดรอ
เอาละ pain time อีกแล้ว
เอ
hard time ของกู
เบิร์ส
อ
pain เลยทีเนี้ย
เอาละฮะ
เบิร์ดวอ
จั่วการ์ด
เขา Burst Wall ใส่เราอ่ะเสียใจ
น้ำตาไหล
กอง
เฮ้ย
โอ้โหนั่งหมดความหวังนั่งน้ำตาลิน
ถ้าคอร์สลดหนึ่งครับจ่าย4
โอ้ย ลุกไม่ได้แล้ว ห้ามไม่ได้แล้ว
แอดเวนในเมน
สักอย่าง โอ้ย
ไลส์กูโล
ไม่เหลืออะไรแล้วนะตอนนี้พังพังแล้วนะบอลเนี่ย ไม่นะ
มือเหลือ 2ใบเท่านั้น Attack Step ครับผม
เชิญครับ
รี
โอ้
ไว้อย่างละ2
ครับผม
เมื่อ รีคอมาให้คนอื่นบวก2เขา
โอ้
เมื่อเขาเพิ่มครับจะมี2เทค
อ่ะบอกว่า
คนหนึ่งจั่วคนหนึ่งทำลาย 12,000 ลง1ตัว
โอ้ยได้ทุกอย่างเลย
ผมจั่วก่อน
อ่ะเชิญ
แล้วก็ทำลายหิน2ลง
ครับ
Oboro
ไปหวังครับ
เออ
ทีนี้ Attack Step เริ่มแล้วนะครับ ไลสกุโลโจมตี
ไม่นะ
เมื่อโจมตีครับ
ครับ
ข้างหลัง บวก2เข้าด้านล่างจั่ว1เมื่อเขาเพิ่ม
และ
นะครับ
ครับ
มิลา
บอกว่า
จั่ว1
อืม
มันเล่นสีอะไรนะ
สีแดง
ม่วงวะ <laughs> มันจั่วเยอะขนาดนี้มันไม่น่าแดงแดงมันต้องแบบ 2ใบแล้วหยุดนะ
เออ เฮ้ยไม่หยุด
ไม่หยุดว่ะ
ไม่หยุด
ไม่หยุด
ข้อ4
อืม
บอกว่า
ไลกุโลเทคเมื่อตี
อืม
บอกว่าบวก1เขา
อืม
จั่วไหม
แล้วก็ด้วยการทำลายพลัง 5,000
อ่า
ลงไป
อ่า
เท่าไหร่ครับ
ถ้าบอก 6,000 มันเชื่อเราวะ <laughs> 3,000 เราแค่ 3,000
ทำลายได้ตัวหนึ่ง
อืม
จุตีมือแล้วจั่วอีกแล้ว ตายตายตายเมื่อถูกทำลายจะมีเทคนะฮะ
เชิญครับผมลายมีเทค
เขาบวก2ครับ แล้วก็ขุด
โอเค
อืม
เมื่อเขาเพิ่มครับ
อืม
จะจั่วหนึ่ง
อืม
ครับ
จังหวะนี้นะครับคาลิปโซ
จังหวะนี้แหละครับ
คาลิโซครับ
เมื่อเขาเพิ่มครับ
เฮ้ย
อะไรอีก
เบิร์ดจะทำงาน
โอ้โห
เอ้ามันเซตใบนี้ไว้เหรอ
ใช่แล้ว ตะกี้คอมันเหลือหนึ่งมันเลยวางไม่ได้
เซตย่อนี้
มือไม่ใช่สีแดงนะ
จากสอง
จั่ว 2ใบ
มือไม่ใช่สีแดงนะ
มีอะไรไหมฮะ
ไม่มี
จั่ว2
จากสองใบนะฮะ
จาก2ใบ
จากสองใบเพิ่มมา
และอัญเชิญ ลืมกดเทคตัวนี้ไปช่างมันไม่เป็นไร อย่างนี้ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
It's earth is very earth
เยี่ยม
right here inside that's เหมียวเหมียว
เยี่ยม
มีอะไรไหมเอ่ย
แบบผมแล้วครับ แบบผมแล้วใช่ไหม
ใช่ลืมกดเทคไปตัวหนึ่ง
แบบผมแล้วใช่ไหม
แย่จริง
แบบนะครับ
เชิญครับ
แอดเวนครับ
ก
ครับผม
็
พี่หมีแอดเวนแล้วนะครับบวก1ครับ
ครับผม
จากนั้นยิงหนึ่งตัวที่คอไม่เกิน2เมตรครับ
ตัวไหนดีเอ่ย
ตัวที่ตีอยู่ครับ
ปลา
ป้าเป็ดอาบน้ำในคลอง
อืม
ปลาก็จ้องแลมองเพราะในคอมีหอยปูปลา
ไม่ต้องตอบก็ได้ <laughs> เขารู้อายุกันหมดแล้วเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
เห็นคนตายครับผม
เชิญครับ
จั่วหนึ่ง
คนตายตายแล้ว
จั่วบ้างกูตั้งแข็งบ้างกูตั้งแข็งบ้างอะ
เออ
สองชั้นมันใส่สองชั้น
มีอะไรไหมฮะ
ไม่มี
โอเคผมไม่แฟดต่อ
ไม่ตัดเหมือนกันครับ
โจมตีครับ
ครับผม
โจมตี เมื่อโจมตี ทำลายในสั้นหนึ่งใบ
ยังทำลายอีกเหรอ
เพื่อความดุดัน
ไม่จบ อ่ะว่ามา
ทำไหนดีนะใบไหนดี
ยิงได้ทั้งคู่ครับไม่กันเลย เขาคุณเกินอยู่แล้วคุณยิงผมได้
เอาเป็น
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ไปนี่ครับ
เฮ้ยแน่ใจ
ไปจ่ายมาวางใหม่
มันเปลืองนะเว้ยรู้ คือมันชุบได้มันเปลืองนะเว้ย
BP 10,000
คอกูก็มีจำกัดนะ
รีเบรก ว้าว
โอ้ย
ใครจูนใครตาย
ไปทางหัวใจ ไม่แฟดครับ
เชิญครับ
บล็อกครับ
เอาเลย
ไม่แฟดครับ
ไม่แฟดครับ
ถูกทำลาย
เชิญครับ
ถูกทำลาย เอฟเฟกต์ไม่ถูกทำลาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตื้อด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 ื้อ
งบหลุมหนึ่งใบ อัญเชิญโอโบโร ที่อยู่ในรูปแบบจิตวิญญาณ
ดื้อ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 
โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
อัญเชิญที่อยู่ในจิตวิญญาณหรือร่างซ่อนใน
ครับผม
เข้ามาได้ครับ เชิญต่อครับ
BP เท่าไหร่เมื่อกี้
คือมันหายไปนะฮะอ๋อใช่ครับมัน3,000โอเวอร์เขาไม่เกิด
โอเค
โอเวอร์เขาผมแค่3อ่ะอยู่ตรงนี้เห็นชัดกว่า
ตอนนี้ตัวนี้ 9,000 ไม่ 7,000
อ่ะ
แพ้พลัง ผ่านเลยดีกว่า
กูรู้ว่ามันเหนื่อยมากเลย มันเหนื่อยมากเลย อ่ะครับผมเทค
เป็นครับ
เน็กซัสครับผม เธอละครั้งครับผมวางตัวเองจากหลุมได้ ก็จ่ายคอร์สปกตินะ
ครับผม
ตื่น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  อ่ะ เจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำ
เฮ้ย พี่ยักษ์
ลง พรียักษ์
เด็กนี้มันมีหลายชื่อมากนะ มีพี่แล้วนะพี่ผีหน้าผี
นผี
พี่ยักษ์
มีกุชชี่เบลอยู่นี่มูฟไปแล้ว
กุชชี่เบล แล้วก็สลาม
ลามนะนโม
นโม
นโมไม่ได้อยู่เด็กนี้อ่ะ เขามี3
อือฮึ
เมนเฟกครับ
เฮ้ย
ยิงครับ
ครับผม
ตุ้ม
จั่ว1ใบแล้วก็คนที่3จั่ว1ใบ
ครับผม
คนนี้เมื่อตาย
เชนครับขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสาม
เขาที่ 2หยิบคนนี้เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะหยิบคนนี้ขึ้นมือ
ได้ครับ
คนละตัวกันนะ
ครับ
เฮ้ย
จั่ว2อ่ะ
เฮ้อมันจั่วสองมือแข่งกับเราอยู่
ใช่
ขอให้เขารู้ว่าเรามี9ใบ
ใครจะเล่นมังกรตานี้ เป็นการชนะแนวใหม่นะฮะ
อ่ะ
จั่วจนเองตาย
โชว์จนเองแต่
ซอมเบ้
เฮ้ย
ซอมเบ้บอกว่าขอ3 ลบ 3ลงฟรี
ลงฟรี
เฮ้ย
ผมชอบตรงนี้เลยแหละ
ติด PK ไหม
ติดดีเคว่ะ
DK
อ่ะ
ติด DK
เขา5ครับผม
ครับผม
เขา5ทำไหม ทำ advance ใน main ครับ
เออ เชนหนึ่งเชนสองเชนสามนะตื้อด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 ื้อ
โอ้ยังไงดียังไงดีกดเทคดีไหม
กดเลยกดเลย
อ่ะกดเลย
ครับผม
แซกคนนี้
อือฮึ
ทิ้งคนตายจั่ว
ครับผม
เมื่อตายเขาบวก2ยิงตัวที่มีคอ2เมตรหรือต่ำกว่า ยิงแมมมอด
แมมมอด
รำรำดือ
ตอนนี้เขา7เมื่อเขา7ขึ้นไป one per turn รีโซของ
ครับผม
โอ้โห ยังไง
ลงสดครับผม
ยังไง
เฮ้ย
ตอนนี้คงค่าเป็น2 gem นะ
เฮ้ย
ยังไงต่อ
2 gem ทั้งบอร์ดครับผมตอนนี้2 gem ทั้งบอร์ด
ครับผม
ตี ตี ยังก่อนยังก่อน
ยังก่อนยังก่อนใจเย็นใจเย็น
ยังก่อน
มันยังไม่จบเท่านี้หรอก
เฮ้ยดื้อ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 
มาอีกตัวแล้ว
อะไรวะเนี่ย
วัยรุ่น
อ่ะ
ไปเลยวัยรุ่น
ไปเลยไปรุ่นโอเวอร์โร
ครับผม
โจมตีครับผม อ่ะเมื่อโจมตีกดเทคเหมือนเมื่อ advance เลยยิงเลือกฝ่ายตรงข้ามครับผมยิงคอ3เมตรหรือต่ำกว่าได้
อือฮึ เออยิงตาย
คนนี้ อ่ะ เทคโอเวอร์โรครับตายจั่ว
อือหือ
อือหือ
แล้วก็เทคโอเวอร์โรตัวใหญ่ครับผม
อือหือ
โอเวอร์เขาแล้ว ลุกได้ครับ
อืม ลุกได้
ตื้อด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 ื้อ
ลุก
ลุกขึ้นมาแล้ว
อ่ะ2 gem ตีอยู่คนนี้สั่งห้ามจบ step ครับ
อืม
ไม่แฟดครับผม
คือเมื่อกี้ลงมาไม่กดเทคเพราะว่าจะยิงเฉยๆ
เอา
เท่
อือหือ
เพื่อความเท่นี่เอง
เท่จะยิงคอ3เมตรไงเท่
อืม
ตีอยู่2 gem
นี่
ไม่แฟดครับผม
ไม่แฟดครับ
รับไหล
เฮ้ย
มันเอาไปทำอะไรหรอ
นั่นน่ะสิ
มันดูมีแผนการ
เช็คระยะอีกทีนึง
คนนี้ตีเลย2 gem ครับตีอยู่เพราะว่าแจก2
เฮ้ย
gem ทั้งบอร์ด
ไม่แฟดครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยแต่เอาลงไม่ได้ลงอะไรไม่ได้ไม่ทำตีเลย
เออหลับไหล
เอา
บ้านะเป็นไปได้ยังไง
เพราะผมจบสเต็ปไม่ได้
เก่ง
เก๋
เก่ง
เออ
ถ้ามันมีเธอหน้ากูก็ไม่เหลือซากแล้วสินะ